มาไว้มาไว้ มาไว้มาไว้โอ้ยตกข้างในได้ลูกอีดามาแต่ใส่ก้อนี่
มาแต่ ของไม่ว่า
ไม่อ้วนไปใส่
อยู่ตรง
ลงเลย
ต้องละ
มื้อนี้อีดาจะไปใส่มื้อนี้
พอเตียงไหม
ปเตียงเอากระเป๋าลงไปเก็บแล้ว
เขาเรียกว่ายังพอเตียง
หิวเอานี่ไป เลยสบายดีสวัสดีเด้
ถือ ถือ ถือ
อ
ถือ
อ่ะหิวเอาถุงยาแม่นี่
อ้าถือ
สองเบื้องเด้อ
เบอร์สอง
ไอ้ที่หิวได้บ่ลูกตกข้างในได้สบายดีปะลุงก่อน
เอาไหนถือ
เอ้า ไม่ให้ไม่ถือบาทแม่กับบ่มีมือจับได้บาท สบายดีปะลุงกันเด้อ
ถือก็ดู
อีหลามือบ้านฮะบ่มานี่
เอาถือ
เอ้า มาถุงแดงผู้หิวมากกระตุ้นเจ้าผู้ มาปุ้งมาปุ้ง
กุ้งหลายแฮะ แค่กระตุน
กระตุ้นยัง กระตุ้นยังลูก
กระตุนเจ้าเอาน้ำปลากินเลย
จักเหลวจะเอาน้ำปลาบ่
มา ปลาเล็กนะ
เออกระตุ้นน้ำปลาเล็กอ้าวอยู่ใช้ปลาเลย ชิมพูตัวน้อยๆนะ
เออ
จุ่มถงพอเตียงมาจัก
บ่แม่นตัวใหญ่
ตัวใหญ่ยิ้มรถแล้ววะ
แม่อยู่
เอ็นอยู่
พอจะลบทำไมเอาไร
<laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไปไป ไม่ได้เรื่องยังไม่เคย เกือบลูกสาวอยู่ในรถไม่ได้เอาลงมาเลย อือหือ
อ่า
บดจะบ่อยู่
ไป เร็ว
อันนี้เอาแม่ปุ้งกันนี่นักนี่ อย่าไปเด็ดลงไม้เพิ่นก็ดู มาเลยมาเลย
ครับ
อันนี้ก็รถเล่าแล้วว่านี่อ้วน ภาษาเราติดขังรถเอาเลย เกือบจะไม่ได้ดุ หันมาหน่อยวิว
มันมันส่งแล้ว
ใช่มันถงไหมคะ อยู่เพื่อนพุ่นนะวะ โบกโบกรถมามามานี่ อ่า เบิดจะบ่เฮ้ย เปียกเบิดอ่ะฝนตก เปียกเบิดเปียกเบิด
แปดแปด
ใช่ว่ามีอ้วนมัดผมเห็นไหม ใช่ว่ามีอ้วนมัดผมเห็นไหม ฮะ มันเปิดรูปมาหน่อยจ้ะนี่ใช้แว่นตาหนึ่งมาหน่อย
ใช้แว่นตา
<laughs> ได้กินยังเสือคือเปิดแท้
ขนม
ขนมยัง
ช็อกโกแลต
อยู่ใช่
เอาน้ำตูนอ่ะ
จะมาชื่อบ่
เลือก
ชื่อกับไผ ฮะ มาชื่อกับไผ
กาแฟมา
แล้วกาแฟในรถบ่หรือเอากาแฟนี่
ใส่ก็ได้
นี่นะ
บ่ใส่ไหมบ่
กาแฟตัวนะ
แก้แก้มันเลย
บ่ได้สิลองกาแฟไหม
ไม่ เอาอยู่
มึงแน่กระโปรงเปื้อนนะคะ
เย้ เอากาแฟ
ใส่ไว้
ตั้มมาให้ ยังไง
ไปให้มันย่างเองขาหักเลยเฮ้ย
โอ้หลายคนแล้วก็เนาะ
เนี่ยมันถอยหลังบาดนี่เอ้าเอ้าเอ้ามาเดินหน้ามาถอยหลังมัน
ไปหาแม่เหรอ แม่ได้เนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่ามันบ่ไปบาดนี่เอ้า
ที่กลับไป
มาเลยแม่
แถวแล้วเนาะ
ไป เปียกแล้วย่ำหลังรถนะบิว
ฉันตั้ง
ตั้งไว้ไว้อยู่
คุณยาย
ไว้เห็นเลย อ่ามันก็ไปหน้าวะนี่เอ้ยเจมันถอยไปเลยค่ะ เอามาเลยไหม
เออ ยังถอยหลังอีกเด้อ
ใจเขาเหรอ เอามันตกมันโดดลงพุ่นฮะ
มา
มาพี่ลูก พี่มาหาทางเลยมูพี่ มาเลย เอาตกแล้วอันนี้อันนี้อันนี้นี่ เปียกเอาไปจากเนาะ ฮะ ได้ไหมบ่ เท่าไหร่
สี่ร้อยเก้า
สี่วันนี่
สูง สูงกว่าฉันอีก
บ่
ความยาวมัน ไม่ว่าอยู่ซื่อฉันจะเป็นชีพู
ยังถอยหลังอยู่
ไปซื้อ
ยังถอยหลัง ถอยหลัง ถอยหลัง
ถอยแล้วมันก็ยันชนเนาะ
ย่านกระตุกเลย เรียบร้อย
สบายดีจ้าแม่อ้วน
เฮ้ยยังถอยหลังอยู่
เอามาที่ดกในโอ้นางคักแท้นะ
ยังถอยหลังอ่ะ
ยังกระเป๋าให้
กระเป๋าพ่อน้องบิว ใส่โทรศัพท์
อืม มันคือหิวไปสินี่คือบอกเอาหิวไปสิ เอาหิวแบบนี้หรอ
ยังถอยหลังอีกลูก
ครับก่อนเด้อ นะ โอ้ กลับรถมาหลายมื้อแล้ว โอ้ยเป็นอาทิตย์กว่าแล้วมั้ง
<laughs> อันนี้บรถเหรอ
อืม
อืม มาหาหมอกันปะ
อืม งานที่สั่งเราสั่งเหรอ
ชักได้ใส่กระเป๋า เดือบะ <laughs> มึงใช้มันอืดน้ำ
ผักหน่ะเธอใส่มันก็งาม
อืมพอดีเลย
ไปกวดแล้วบ่
พอดีอันนั้นบ่
ไปกวดแล้วบ่
อืม
เอา นาฬิกาปลุกยัง
ได้ครับ
ปลุกยังเที่ยง
แต่กี้ผมก็ตั้งกันแต่อยู่ห้อง ไปพี่น้อง
เอาไปลูก
ได้ใส่ชุดใหม่เลย
เอาลูกเนี่ย
ชุดใหม่ไม่อ้วนซื้อให้
เอาลูกตัวนี่
ลูกโตบ่ใช่
ลูกแม่เลย
ที่ว่า
พอดีใส่สบายเนาะขาวเนาะ
แม่มันผ่ามันเลย
เออ
สวัสดีเพื่อนก่อนลูกสวัสดี
สบายดีก็รู้ละ
หนังหนัง
ยัง
ลาจากปีอะไร
จักปีละบอกได้ไหม
ลาจักปี
ใส่
บอกได้ไหม
เอาจากปีนะ
เออ
นี่
เฮ็ดคือ
โอ้ย
ต่อ <laughs> จะต่อจะต่อ
ไม่
ลูกไผวัดสต่อเท่าวะ
ถามลงดิ
เออ อ่อนเนาะ เพิ่นเพิ่นห้องสี่ร้อยห้าสิบ แต่ข่อยต่อเอา
เอื้อ ในกระโปรงเอื้อ
ข่อยต่อเอาเพิ่นก็เลยลดให้ สี่ร้อยสามสิบ
โอเดือนนี่วะ
ได้ผู้สอง
ผู้ช้องในท้อง
จักเดือนละ
หก
อ่าหาเดือนปลายสี่หกเดือนแล้ว อู้เนี่ยปลาแหลกไม่อ้วนนะบิวมันมันแตะแล้วจะไปถุงนะ
ยาได้ บ่แตกขนาดอยู่นะขนาด
ใช่
จะของฝาก
ไป
โดย
ปลาแหลก
โดยโดยกลับก่อนเด้อ
กับดาว
กลับแล้ว
จับเลย เอาตัวใดขึ้นก่อนเฮ้ยอ่ะไป
เอา มีของเขาเสียวะ
จับเลย จับกัน ได้เวลาจับแล้วเธอ
มักปุ้งเลยบิวเห็นมังปุ้งยังนะ
เอาตัวใดให้เขาก่อน
จับกล้องให้
เอา
นี่จับ
นี่
ยังจะห่อนบ่คือว่าถึงน้ำ
เอามาเอายัง
ห่อนเลย
อืม
เอามานี่
ฮะ
เอามานี่
สิไปใช้มื้อนี้นะ
เอาเอาลูกเจ้านี่
บ่อีหลาสิไปใช้ไม่ทานนะ
ย่าก็ลูกเอา
เอาเอาของนะของ
ลูกเสือกันค่ะลูก
ลูกไผลูกไผลูกไผ
ทำไมตาลูกด้วย
เอาก้านมันลง
เอามันคือหลังตัวเปิดตัวได้กินนี่มันกูหลัง
ปวดมือลูกสาวคือบุเขียว
ตามมันถูกสิ
เขียว มีตาเขียวจ้ะ
บ่
ตาเขียว
ไม่อยากให้ดิวแจ็คตาเขียว ว้าคุยคุย
บิวบิว
เอากระป๋องไปให้ป้า
ฝนตก
เราไปกินโอ้ถึงมาแล้วลูก
มานี่รวยเลยเลย อย่าพึ่งได้แล้วล่ะ เห็นไหมเห็นไหมตกเห็นไหม เอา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 ดื้อเลยบ่ดื้อบ่นี่เอา
ตกนะ
อืม
ลืม
ไอหมูไผไผแม่เห็นน้ำโทรศัพท์ไม่อ้วนว่าไผว่าชื่อยังไงไปชื่อยังชื่อน้องบิวตุ้ยบ่บิวตุ้ยบ่ ไปชื่อบิวตุ้ยบ่ อืมไม่อ้วนในบิวยังฮะ
หยุด นิ้ว
อันนี้ย่างเขียว
หาหา
ยาง
หาถุงใช่นะ นี่นอนนะ
ยันเมื่อยันตกอยู่เลย
พอถุงดำน้ำป้าก็ได้วาง สวมได้ปะ สวมปากมันนั่นก็ได้
เราเปลี่ยนถุงด้วยก็ได้แต่มันเบิดเบิดได้บ่
ใส่ของม้วนลง
ตอนมาไม่มีอะไร แต่ตอนกลับไปเยอะแยะทุกที
อืม
เอาลูกเจ้าเลย
ลูกแม่นี่ใช้เดี๋ยวนี้
ลูกแม่แล้ว
ใช้เรียนบ่ได้เรียนนะ
บ่จะ
วาย
อันนี้อีกถุง
มันไม่รอด
เออ อากระสบปากตัวนี้ลงเลยบ่
กดลง
เป็นปิดผาได้กับปิดบ่ได้เก้า
ได้
มันมันนิดหน่อยหนึงได้ว่ะเวลาปิดผากะ
ตาปวด ไอ้มันมุก
มีของน้องมัว ป้า <laughs> มาอะไรตรงนี้นี่
มากับตอนแรกมากระเป๋าเดียว
ขากลับ
กลับไป
กลับเลย
กลับจริง
อ่ะไม่รู้เอานะเจ้านะ นะบิวน้ำติน้ำแข็งไอ้เมฆเอาไหมอ่ะไม่ของปรุงเจ้านะ
อันนี้ได้
ไม่ห่วงยางเจ้านะ
อันนี้
อุ้ยอุ้ย
ไปยังอีก
นี่
มา
ปิดท้ายได้ยังบ่
เฮ้ยม่วง
แทงมัว เอ้ยเปิด เนี่ยมองนานๆคนช่วยต้องมองนานๆเอาพอนไปนะอะไรใช่
ตำรวจ
ฮะ
ตำรวจ
ใช่ตำรวจนะ ใช่ตำรวจดิ ตำรวจนี่คือมาคิดได้แท้ อือ จะว่าเป็นตำรวจ
มันละบ่ อ๋อ
เดี๋ยวเอาเลยเนี่ยวิวอันนี้ให้พ่อเตียงนะลูก โอเค
มันเบิดออกมา
ต้องเฮาอีหรอก เอาไปรถรถเอาไปรถมือสูบบ้านเฮา
อืม เดี๋ยวเรา ไปชื่อให้ถุงงาม
เอาขึ้นนั่งรถพ่วงมือสูบอยู่บ้านเฮา พอดีเด้ออันนั้นท้องตัวแตกก่อน ขับมาถึงมันยากจังขึ้น เอ๊ะเอ๊ะ พับมาเลยลูก อืม
เดี๋ยวได้โน่ เพียได้
อืม ใครให้เชื่อ โอ้ยโอ้ย <laughs> ใส่กระโปรงงามเลยเฮ็ดได้ด้วยฮอนก้นมึงดูเฮ็ดเม็กซิโกดู เม็กซิโกเลยเม็กซิโกบ่แม่นเด้ง เม็กซิโกเลยเม็กซิโกนะ มันหมุนใช่มันบ่ใหญ่ฮะ เด้งหาเด้งให้เบิ่งบัดนี้ อืมหันหลังมาหันหลังมา มาเลย
เบิ่งโลกปะ
ได้บ่ คุณ
โอเค
เบิดบ่
นี่เนาะ ขนมกล้วย
มันฝนตกตั้งแต่ตีสามเนาะรู้สึกตีสามฝนตก
ผ้าดำ
อืม ตีสามจนฮอด จักโมงให้มันหยุดบ่
ผ้าดำจน โลคอ
เอาละผู้นี่กาย ยังกำลังนะนี่
อืมงามเลย
จังไร เอานมให้แน่
ครับ ครับ